วิธีใช้งานเมนูบันทึกเช็คอินแบบง่าย จากแถบเมนูด้านล่างจะมีไอคอนรูปจอคอมพิวเตอร์ ให้ไปที่เมนูบันทึกเช็คอินแบบง่าย เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นห้องพักทั้งหมดที่ติดตั้งเครื่อง H-Box ห้องที่มีสีเขียวหมายถึงไม่มีการใช้ไฟฟ้าหรือห้องนั้นว่างอยู่ ห้องที่มีสีแดงหมายถึงพนักงานลงบันทึกเช็คอินว่ามีแขกกำลังพักห้องนี้ ห้องที่มีสีเหลืองหมายถึงแม่บ้านกำลังทำความสะอาดห้องนั้นอยู่ วิธีการเช็คอินทำได้โดยคลิกที่เบอร์ห้องที่ต้องการเปิดให้แขกพัก จากนั้นเลือกประเภทห้องพัก จากตัวอย่างเราจะเลือกประเภทค้างคืน จากนั้นเลือกจำนวนคืนที่แขกต้องการพัก เสร็จแล้วเลือกวิธีการชำระเงิน หากยังไม่ชำระให้เลือกค้างชำระ เพียงเท่านี้การเช็คอินก็เสร็จเรียบร้อย ห้องพักนั้นก็จะเปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีแดง สำหรับประเภทห้องพักและวิธีการชำระเงินนั้น คุณสามารถแก้ไขได้ที่เมนูตั้งค่าการใช้งาน หากมีการซื้อสินค้าภายในห้องพัก ให้คุณคลิกที่เบอร์ห้องนั้น ไปที่ปุ่มเพิ่มสินค้า แล้วเลือกจำนวนสินค้าที่ถูกซื้อ จากนั้นกดปุ่มเพิ่มก็เสร็จสิ้นการซื้อสินค้า หากต้องการเพิ่มข้อมูลผู้เข้าพัก ให้ไปที่ปุ่มเพิ่มผู้เข้าพัก จากนั้นกรอกข้อมูลผู้เข้าพักลงไป เมื่อเสร็จแล้วให้กดปุ่มเพิ่มและแก้ไขข้อมูล นอกจากนี้คุณสามารถเชื่อมกับระบบอ่านบัตรประชาชนของเราได้ด้วย โดยซื้อซอฟต์แวร์อ่านบัตรประชาชนของเราแยกต่างหาก ส่วนเครื่องอ่านบัตรนั้นคุณสามารถซื้อจากที่ไหนก็ได้ หรือจะเลือกจากประวัติผู้เข้าพักก็ได้ สามารถค้นหาจากชื่อนามสกุลหรือชื่อบริษัท จากนั้นคลิกเลือกได้เลย ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการชำระเงิน เช่นจากค้างชำระจะเปลี่ยนเป็นชำระแล้ว หรือจะเปลี่ยนจากชำระด้วยเงินสดเป็นโอนเงิน ก็สามารถทำได้โดยให้ไปที่ปุ่มชำระเงิน จากนั้นเลือกข้อมูลที่ต้องการ ระบบก็จะแก้ไขข้อมูลการชำระเงินให้ทันที สำหรับปุ่มเคลียร์ห้อง ใช้ในกรณีที่ลูกค้าออกก่อนเวลาเช็คเอาท์และต้องการปล่อยห้องให้แขกท่านอื่นใช้งานต่อ โดยก่อนที่จะกดปุ่มเคลียร์ห้อง ต้องแน่ใจว่าคีย์การ์ดถูกถอดออกไปแล้ว จึงจะกดปุ่มเคลียร์ห้องได้ เมื่อกดเคลียร์แล้วห้องจะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว สำหรับกรณีที่ลูกค้าเช็คเอาท์ตรงเวลา และคีย์การ์ดถูกถอดออกจากห้องพักแล้ว พนักงานไม่ต้องกดปุ่มเคลียร์ห้องหรือทำอะไรเพิ่มเติม เพราะระบบจะทำการเคลียร์ห้องให้อัตโนมัติ ยกเลิกเช็คอิน ใช้เมื่อต้องการยกเลิกการเข้าพักของแขก หากกดปุ่มนี้แล้วข้อมูลการเข้าพักจะหายไป แต่ข้อมูลการใช้ไฟฟ้าจะยังคงอยู่ในระบบ สำหรับการออกใบเสร็จ คุณสามารถดูวิธีการออกใบเสร็จได้จากคลิปวิธีการออกใบเสร็จ การเช็คอินแบบนี้เป็นแบบง่าย หากคุณต้องการใส่ข้อมูลมากกว่านี้ คุณสามารถดูวิธีเช็คอินแบบหมวดผู้เชี่ยวชาญได้จากคลิปเมนูบันทึกเช็คอิน จบวิธีใช้งานเมนูบันทึกเช็คอินแบบง่าย